บางขุนเทียนนะครับ เป็นผู้เป็นประธานในการนำจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย แล้วก็กล่าวให้โอวาทก่อนที่จะเข้าห้องสอบ ตามสมควรแก่เวลานะครับ ดังนั้นก็จึงขอกราบอาราธนาผู้เข้าสอบทุกๆ รูปนะครับ มีตั้งเก้าอี้ไว้เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เข้ามายังห้องประชุมแห่งนี้ แล้วก็ประกอบพิธีนะครับ จึงขอนิมนต์นะครับ นิมนต์อีกครั้งหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ เอาที่เตรียมตัวยังไม่ทันไม่พร้อม พักไว้ก่อนสักนิดนะครับ เดี๋ยวจะได้สอบกันแล้วนะครับ ก็นิมนต์เข้าห้องสอบเลยนะครับ เข้าห้องประชุมก่อน ขึ้นห้องเดียวกัน สำหรับประชุมเสร็จ นำไหว้พระเสร็จ นักธรรมชั้นเอกก็จะได้สอบห้องนี้เลยนะครับ นั่งหน้าก่อนก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่มา เพื่อความสวยงาม เพื่อความสวยงามในการถ่ายรูปนะครับ วันนี้มีทีมงานนะครับ โดยนำโดยนางพัชรินทร์ พัดทองนะครับ ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ แล้วก็นางระพีวรรณ บำรุงนะครับ เป็น ผอ. กองพุทธศาสนศึกษานะครับ และคณะได้มาตรวจเยี่ยมนะ ตรวจเยี่ยมยังสนามสอบวัดสารอดแห่งนี้นะครับ เราก็รวมกันทั้งหมดนะ สี่เขตด้วยกัน โดยรวมกันทั้งสี่เขต มีนักธรรมชั้นโทกับนักธรรมชั้นเอก รวมทั้งหมด 122 รูปนะครับ 122 รูป แล้วก็แบ่งจัดเป็นห้องๆ นักธรรมชั้นโทสี่ห้อง นักธรรมชั้นเอกสองห้อง ก็รวมเป็นหกห้องนะครับ แต่หกห้องนั้นก็ จริงๆ ก็เป็นสองห้องนะครับ เพราะเพื่อให้เรียงเลขที่เท่านั้นเอง แต่ห้องสอบก็เป็นห้องโถงรวมกัน นักธรรมชั้นโทก็เหมือนกัน แบ่งออกเป็นสี่ห้อง สี่ห้อง ห้องละ 22 รูป 23 รูปนะ 22 รูปสามห้อง 23 รูปห้องสุดท้าย แต่สถานที่สอบจริงๆ ก็เป็นห้องโถงนะ ห้องโถงรวมกันนะ เพียงแต่แยกเป็นเลขที่เท่านี้ถึงเท่านี้เป็นห้องหนึ่ง แล้วก็ต่อไปอีกห้องหนึ่งนะครับ